อันนี้เปิดเครื่องครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จอยู่ครับ ชาร์จนานแล้วก็ยังไม่เต็มครับ เดี๋ยวลองเสียบถอดถอดสายชาร์จออกนะครับ ครับ ดับแล้วครับ
สวัสดีครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการของ GOPLAY mini นะครับ อีกหนึ่งอาการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าพอเปิดเครื่องนะครับ เห็นไฟกระพริบสีแดงไหมครับ นะครับ เปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตที่มือผมนะครับ นี่คืออาการนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาที่ชาร์จแบตมาเสียบดูนะครับ แล้วมีอาการแบบไหนนะครับ ตอนนี้ไฟกระพริบสีแดงนะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จลูกค้าบอกว่าชาร์จเป็นครึ่งวันก็ไม่เข้านะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาที่ชาร์จมาเสียบดูครับ เดี๋ยวผมเอาที่ชาร์จมาเสียบเลยนะครับ อันนี้เป็น ไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ไฟมีการกระพริบอยู่ที่ตำแหน่งสีแดงนะครับ เปิดเครื่องนะครับเนี่ยดูดูเปิดเครื่องนะครับ นี่เปิดติดนะครับ เสียบแบตเนี่ยเปิดติดนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูครับ แล้วเวลาผมเอาที่ชาร์จแบตออกนะครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นสีแดงนะครับ เห็นไหม นะครับ ไม่ดับทันทีนะครับ อาการนี้ไม่ดับทันที แต่สักพักหนึ่งจะดับนะครับ อ่าผมปิดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เห็นอาการไหมครับ ไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับกระพริบแดงปิ๊บปิ๊บอ่าเดี๋ยวเรามาลื้อกันดูเลยครับ เสียบชาร์จเข้านะครับ เปิดติด แต่ถ้าเปิดจากโหมดแบบกระพริบสีแดงแบบนี้นะครับหนึ่งในอาการอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวลื้อเครื่องกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเปิดมาถึงแบตแล้วนะครับ แบตเนี่ยดูแล้วน่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับ น่าจะใช่ครับผม ถ้าเกิดเป็นของแท้มันจะต้องมีฟองน้ำนะครับ ดูจากตรงนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ดูสภาพภายนอกนิดนึงครับ ก็ ลูกค้ามีอะไรไปอุดตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเอาออกแล้วครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้มันเป็นแค่ช่องไมค์นะครับ ไม่ต้องอุดก็ได้นะครับ เป็นช่องไมค์ นะครับ อ่ะ สำหรับวิธีการแกะนะครับ ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ ผมจะไม่ได้อธิบายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวข้ามไปเลยครับ เดี๋ยวต้องถอดภายในออกนะครับ ขอข้ามคลิปการถอดไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ จะเป็นเฉพาะแบตหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นเฉพาะแบตก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่ถ้าเป็นที่บอร์ดด้วยอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ อยากให้เป็นแค่แบตครับผมก็ลูกค้าจะได้ save ค่าซ่อมไปนะครับ อันนี้เป็นแบตที่เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เห็นว่าแบตมันก็เป็นแบตตรงรุ่นนะครับ สุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ว่าแบตตรงรุ่นมันไม่ดีครับ มันก็ใช้ได้ แต่ว่ามันเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ลิเธียมโพลิเมอร์มันก็ถ้าเกิดเราเผลอ ปล่อยให้แรงดันมันหลุดไปนะครับ หลุดจากสามโวลต์ไป หรือว่าใช้ นานๆไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งแบตไว้อย่างเงี้ยครับ ลิเธียมโพลิเมอร์มันจะมีข้อเสียกว่าลิเธียมไอออนนิดนึงครับ คือมันจะไปไว ถ้าเกิดว่าเผลอให้มันหลุดแรงดันสามโวลต์ไปนะครับ ทิ้งแบตไว้ไม่ค่อยได้ชาร์จไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยครับ มันจะ อยู่ได้ไม่ค่อยนานนะครับ อันนี้คือข้อเสียที่ผมเจอในแบตลิเธียมโพลิเมอร์ตรงรุ่นแบบนี้นะครับ เจอบ่อยมากครับ จากประสบการณ์ซ่อมมาเกือบร้อยเครื่องนะครับ เป็นร้อยร้อยเครื่องนะครับรุ่นนี้ ส่วนใหญ่ เปลี่ยนแบตตรงรุ่นไม่เคยจบครับ ต้องกลับมาใช้ลิเธียมไอออนครับถึงทนกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ผมจะเริ่มเช็คจาก ตัวแบตนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าไฟมาไหมนะครับ โอเคครับ หวังว่าจะเป็นที่แบตนะครับ จะได้ลูกค้าจะได้ save cost ได้อีกนะครับ จริงด้วยครับ เห็นไหมครับ แบตไฟมาแค่ ห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เห็นไหมนะครับ ห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ห้าจุดเจ็ด โวลต์ มันทำให้เกิด มันทำให้กระพริบเป็นสีแดงๆนะครับ แสดงว่า แบตตัวนี้มันเสียแล้วนะครับ ในแบตก้อนนี้นะครับ มันจะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ที่ อนุกรมกันอยู่สองเซลล์นะครับ ผมสันนิษฐานว่าหนึ่งเซลล์น่าจะเสียไปแล้วนะครับ หนึ่งเซลล์อาจจะไม่ดีนะครับ เริ่มเสียไปแล้ว เพราะว่าการเอาอนุกรมนะครับหนึ่งเซลล์มันก็คือ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อนุกรมกันเสร็จมันอย่างต่ำๆมันต้องได้ เจ็ดจุดสอง โวลต์ขึ้นไปนะครับ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสี่ ประมาณนี้ครับ คือแรงดันปกติที่มันควรจะเป็นนะครับ แต่ก้อนนี้มันเหลือแค่ห้าโวลต์นะครับ อันดับแรกผมสันนิษฐานเลยว่าโอเคแบตเนี่ยไปละ แบตตัวนี้ไปแน่ๆนะครับ ตอนนี้เราจะเช็คแค่นี้ไม่ได้นะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ว่างานเราจะ ไม่ได้มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คที่ระบบบอร์ดด้วยนะครับ ว่าบอร์ดเนี่ย มันช็อตไหมนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีแบตอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบตก้อนดีเราก็เสียบไปเปลี่ยนได้เลยครับ ถ้ามันเปิดติดก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาแบตที่มันเป็นตัวปกติที่มันมีไฟนะครับ ก็ไปเสียบ test ดูนะครับ ถ้ามันอ่ะวัดดูก่อนนะครับ เอาเสียบเอาแบตตัวที่มันมีไฟนะครับ เข้าไป test เปิดดูใหม่นะครับอ่ะตอนนี้เป็นแบตที่ผมจะใช้ test นะครับ เอาวัดวัดก้อนนี้ดูเลยนะครับ ก้อนนี้นะครับก้อนนี้นะครับ ดูนะครับ ก้อนนี้นะครับ เป็นแบตสำรองที่เอาไว้ test นะครับ ดูนะครับ วัดมานะครับ แปดจุดสองห้า นะครับอ่าเพราะ แปดจุดสองห้า เนี่ย ถ้าบอร์ดไม่เสียนะครับ ต้องเปิดติดนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเปิดติดนะครับ วิธีการทดสอบแบบแรกก็คือแบตก้อนใหม่เข้าไปเปิด test เลยนะครับเสียบแบตเข้าไปนะครับ ผมเปิดดูนะครับ เครื่องต้องติดนะครับ อ่า ถ้าแบบนี้สบายใจได้ครับ บอร์ดไม่เสียครับ บอร์ดไม่เสียนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ไฟขึ้นทุกดวงนะครับ สันนิษฐานอันดับแรก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่าบอร์ดยังไม่เสียนะครับ ถ้าเราแบตก้อนใหม่เข้าไปเปิดแล้วติดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดไม่ติด อันนี้ จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับ ก็คือต้องไปไล่วงจร step up นะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้มันเสียได้หลายมาก หลายเคสมากนะครับ มีทั้งแบตเสื่อมด้วย แล้วก็ step up มันเสียด้วย แต่เคสนี้นะครับ ให้สบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่ชุด step up ด้วยครับ เพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวผมไปเช็คที่บอร์ดต่อนะครับ ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องนะครับ โอเค พอปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ confirm อีกทีนึงนะครับ ว่าไม่ได้เสียแน่ๆนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งไปที่ ย่านวัดความต่อเนื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเสียนะครับ มันต้องร้องนะครับ ถ้าไม่ร้องก็แสดงว่าปกติครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม อันนี้บอร์ดไม่เสียแน่นอนครับ ไม่มีการลัดวงจรแถวนี้นะครับ สบายใจได้ครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ test charger ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผม test charger ก่อนนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ผมจะเป็นขั้นตอนที่การ test charger นะครับ charger คือเช็คเช็คระบบชาร์จนะครับ ว่าไฟมันเข้ามาปกติไหมนะครับ โดยการต่ออะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ ผมก็จะเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ ชุดชาร์จอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับเข้าไป เสียบเข้าไปนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อจะเช็คว่าระบบการชาร์จมันมาปกติไหมนะครับ ถ้า charger ไม่เสียระบบการชาร์จไม่เสียนะครับ ไฟมันก็จะเข้ามาอยู่ที่ แปดจุดสี่ โวลต์หรือ แปดจุดสาม โวลต์โดยประมาณนั้นนะครับ นะเพื่อเป็นการ confirm นะครับ คือจะเช็คให้ครบนะครับ ไม่อยากให้ไปเจอที่ลูกค้าอีกนะครับอ่าเดี๋ยวผมเช็คเลยครับ โอเค ตอนนี้ไฟมา แปดจุดสาม แปดจุดสี่ นะครับ โอเคครับ ระบบ charger ปกติครับ อ่านี่ก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ โอเค เสียแค่แบตนะครับ แบบนี้เราก็ทำการเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าเลยครับ เคสนี้ลูกค้าจะขอให้ อัพแบตเป็น หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อด้วยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ คราวนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ หลายคนนะถามผมมานะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่า เรา ไม่ใส่แบตเครื่องมันจะเปิดติดเครื่องมันทำงานได้ไหมนะครับ อ่าพอผมจะ test ให้ดูเลยนะครับ ว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีแบตเนี่ยเครื่องเปิดติดไหมนะครับ เคสนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมา test ให้ดูครับ นะครับ คือเคสเนี้ย นะครับ ลูกค้าหลายๆคนเขาก็ฝากถามมาครับ อยากรู้ว่า Harman Kardon GOPLAY mini เนี่ย ถ้าไม่มีแบตมันจะเปิดเครื่องติดไหมนะครับ อันนี้ถอดแบตออกนะครับ ผมเปิดเครื่องให้ดูเลยนะครับ GOPLAY mini ไม่มีแบต เปิดเครื่องได้ครับ ถ้าวงจร charger ไม่ช็อตนะครับ เครื่องจะเปิดทำงานติดนะครับ แต่ว่าไฟเนี่ยจะกระพริบอยู่ที่หนึ่งดวงตลอดเวลานะครับ ก็คือมันจะบอกว่าเครื่องมันจะมองว่าไม่มีแบตไม่มีแบตมันก็แจ้งเราถามว่าเปิดเครื่องทำงานได้ไหมเสียบปลั๊กทำงานได้ไหมได้ ถ้าระบบ charger ไม่ช็อตนะครับ ย้ำนะครับว่าระบบ charger ระบบ step up เนี้ยไม่ช็อตเราจะเปิดได้ แต่ถ้ามันช็อตใช้ไม่ได้ครับผม แต่ว่าในระยะยาวนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า จะสามารถทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าระบบเขาออกแบบมาให้เป็น dual amp นะครับ คือขับสองแอมป์ระยะยาวผมไม่แน่ใจไม่มีใครพิสูจน์ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่า ไม่มีแบตเครื่องเสียบทำงานได้ไหมนะครับ วันนี้ผมทดสอบให้แล้วครับว่าเปิดติดทำงานได้ปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตนะครับ step ต่อไปผมเปลี่ยนแบตเลยครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าเสียแค่แบตครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ใส่แบต Modify นะครับ ขนาด หมื่น มิลลิแอมป์เข้าไปบริเวณนะครับฝั่งนี้นะครับ จุดนี้ที่เป็นจุดที่ล็อกแบตเก่านะครับ ผมก็จะถอดออกเห็นไหมครับ แล้วก็อุดช่องลมนะครับ ต้องอุดนะครับ หลายท่านไม่อุดนะครับ ไม่อุดแล้วก็ลมก็จะรั่วบริเวณนี้ แต่ถ้าเราปิดนะครับ อุดนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ จากประสบการณ์ของช่างไม่มีรั่วนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ผมจะลองด้วย primer แล้วก็กาวจะใช้เป็นกาว สาม เอ็ม อย่างดีนะครับ แปะด้านหลังนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดไว้ประมาณ สามสิบ วิถึงหนึ่งนาทีนะครับ หรือท่านใดจะเสริมนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็จะใช้พวกกาวที่เป็นปืนกาวนะครับ ยิง ยิงรอบบริเวณนี้นะครับ เพื่อเสริมอีกหนึ่งชั้นก็ได้ครับ เพราะปืนกาวพวกนี้มันจะ ถ้าเราไม่ได้ยิงเยอะมากนะครับ การเปลี่ยนครั้งถัดไปก็จะไม่ได้ยุ่งยากสำหรับช่างท่านต่อไปครับ ยิงได้นะครับ แต่อย่ายิงแบบเลอะเทอะนะครับ อ่า ลักษณะนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ประกบกลับไปแล้วก็ test เปิดได้เลยครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ประกบกลับไปให้สนิทนะครับ ตามเดิมนะครับ วิธีประกอบวิธีการติดตั้งนะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องเลยนะครับ ใส่แบตใหม่เข้าไปแล้ว นะครับ โอเค ตอนนี้มีสองขีดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เสียงดังแปลกๆก่อนที่ผมจะประกอบ เพราะว่ามันยังประกอบไม่สนิทนะครับ ยังไม่ได้ขันอะไรเลยนะครับ ก็จะมีการสั่นแปลกๆนะครับ แต่พอประกอบสนิทแล้วเดี๋ยวผมจะ test ระบบ ให้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้าครับ ตอนนี้มีแบตอยู่สองขีดนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับ ก็จะกลับไปชาร์จให้เต็มนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็ขันน็อตได้เลยครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะ test charger ก่อนที่จะขันน็อตเข้านะครับ ลืมบอกนะครับ อันนี้ก็เสียบ charger เข้านะครับ ระบบชาร์จเป็นปกติครับ ปิดนะครับ แล้วก็ประกอบได้เลยครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ขันน็อตครบทุกตัวนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องดูใหม่นะครับ นี่นะครับ เสียงมันจะดังแน่นขึ้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมเช็คระบบนะครับ ลมต้องไม่รั่วนะครับ ถ้าเราประกอบดีนะครับ ลำโพงพวกนี้นะครับ หลายหลายท่านนะครับ อาจจะคิดว่า เออผมใส่แบตพวกนี้เข้าไปนะครับ ด้านใน ซึ่งลำโพงมันเป็นระบบลำโพงระบบปิดนะครับ แล้วปริมาตรมันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ ถามว่า ถ้าถามนะครับจากประสบการณ์ช่างนะ ช่างก็ไม่ได้เป็นไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ แต่จากประสบการณ์ช่างที่ทำมากว่าเป็นร้อยตัวเนี่ย ถามว่าถ้าใส่ในระดับ ถ่านแบตอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ผมยังไม่เห็นความแตกต่างแล้วก็ดูไม่ค่อยออกนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะทำให้เสียงพวกนี้มันเพี้ยนได้มากที่สุดนะครับ มากกว่าการเอาแบตพวกนี้เข้าไปด้านในนะ นั่นก็คือการ ประกอบไม่สนิทนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ลมรั่วนะครับ ตรงนี้จะเห็นเสียงชัดเจนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรั่วจากบริเวณนี้บริเวณนี้นะครับ หรือการไม่อุด ลมรั่วบริเวณด้านล่างนะครับ ช่องแบตเก่า อันนี้มีผลมากกว่าการใส่แบต modify เข้าไปตรงๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราปิด ระบบได้สนิทนะครับ เห็นไหมครับลำโพงมันกดแล้วมันไม่ยุบอย่างเงี้ยครับ นี่คือระบบมันสนิทเห็นไหมครับ มือผมกดนะครับ แบบนี้ดีที่สุดนะครับ ส่วนปริมาตรที่เปลี่ยนไปถือว่านิดหน่อยครับ แทบไม่ฟังไม่ออกนะครับ ผมยอมรับนะครับ ถ้าไม่ใช่หูขั้นเทพหรือเครื่องมือวัดนะครับ อาจจะจับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีเครื่องมือวัดดีๆนะครับ หูขั้นเทพอย่างเงี้ยอาจจะฟังออก แต่ผมหูผมอาจจะไม่เทพพอก็ได้ครับ ผมเลยมองว่าเสียงมันไม่เปลี่ยนนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ test ชาร์จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบกับแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ เคสนี้ก็ถือว่าจบครับ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เสียงนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไป โอเค เรามา test เสียงกันนิดนึงครับ ฮิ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  ชะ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  ฮิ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  ฮิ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  ชะชะชะ ฮิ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  โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ